สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่านคลิปนี้จะมาโชว์ดอกของต้นบัลลังก์เงินนะคะ จาก EP 1 ตอนนั้นหน่อกำลังแตกตอนนี้ก็ถึงเวลาขยายพันธุ์แล้วนะคะบัลลังก์เงินอันนี้อยู่ในร่มเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูส่วนหนึ่งที่เราเอาไปตั้งตากแดดลำไรคือแดดเยอะหน่อยอะใบตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะความสูงของเขามองแล้วประมาณ31เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆจากที่สังเกตดูแต่เขาก็สูงค่ะวันนี้เรามาชมดอกกันนะคะก็ใบจะหนานะคะแล้วก็อุ้มน้ำต้นจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะก้านจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ใบเงาคล้ายแผ่นหนังเลยนะคะเนี่ยใบเงาเงาใบสวยมากนะคะก็ เดี๋ยวเรามาชมดอกกันเลยนะคะดอกนี่จะออกจากยอดนะคะ เดี๋ยวนะคะถนัดไหมแป๊บนึง ค่ะดอกเขาจะขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะขึ้นแตกจากซีก ยอดนะคะดอกจะเป็นแบบนี้เป็นรูปเรียวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเรียวประมาณสูงประมาณนิ้วชี้นะคะจะเป็นก้านขาวๆแบบนี้ขึ้นมานี่คือดอกของบัลลังก์เงินนะคะเพื่อนๆค่ะก็เขาจะแตกแบบนี้นะคะมี2ดอกค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ก็กำลังแตกอีกนะคะเห็นไหมคะ ก็ประมาณ3ดอกบัลลังก์เงินจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆส่วนยอดคืออันนี้นะคะ ค่ะยอดก็คืองี้เขาจะแซมตรงเกือบยอดเลยค่ะคุณแล้วแทรกขึ้นมานี่คือดอกของเขานะคะ ก็จะหุ้มเดี๋ยวเขาก็คงจะอ้าเดี๋ยวเราแกะเปิดดูเนาะ แกะ ดูนิดนึง นะคะเดี๋ยวเขาจะอ้ามีตัวหุ้มแบบนี้นะคะก็จะเป็นหงอนขาวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆคล้ายๆดอกมรกตนะว่านประเภทอโกนีมานะคะ ก็ ชื่อก็บัลลังก์เงินนะคะ เห็นไหมคะดอกของเขา ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีประมาณ3ดอกแยกออกมาตรงใกล้ๆยอดเลยนะคะเนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูอันนี้คืออยู่ในที่ร่มนะใบจะเขียว นวลเป็นแผ่นสีขาวเลยค่ะเดี๋ยวไปดูตรงที่เป็นแดดนิดนึงนะคะ ค่ะอยู่ที่เราตั้งมุมจริงๆนะคะบัลลังก์เงินเนี่ยอันนี้ตรงแดดนะคะเพื่อนๆ ก็คือจะได้รับแสงตลอดทั้งวันแต่ก็คือไม่ได้แรงมากสีก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะคะ ก็นะคะ จะแตกต่างกันเลยค่ะอยู่ในร่มกับที่ตากแดดนะคะบัลลังก์เงิน ก็ก้านเหมือนกันนะคะสีขาวนวลค่ะ ก็เป็นไม้ก็คือเขาแตกใหญ่คุณใส่กระถางใหญ่ให้เขาเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้อีกต้น ค่ะคุณใส่กระถางใหญ่ให้เขาเลยนะเดี๋ยวเขาจะแตกของเขาไปเองค่ะ นะคะใส่ใหญ่ไปเลยค่ะเป็นพุ่มใหญ่ไปเลยนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มที่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะใบ จะแตกต่างกันเยอะเลยค่ะกับที่ตากแดด ทั้งวันแต่ก็ไม่ได้แดดจัดอะไรแต่อันนั้นอยู่ในร่มยอดก็จะแตกแบบนี้นะคะค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆความสูงมองแล้วประมาณ31เซนติเมตรเนี่ยประมาณเนี้ยจากความรู้สึกนะที่เลี้ยงเขา หลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ใบสวยงามนะคะ อันนี้ก็มีแมลงมากัดนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่อยู่ในร่มได้แดดลำไรน้อยมากค่ะเห็นไหมคะใบจะเขียวผิดกันแบบเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆก็ดอกสวยงามนะดอกเหมือนมรกตนะคะแต่เขาจะแทงอย่างนี้ก็คือมองแล้วเขาชอบความเย็นมากกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะที่คราวที่แล้วที่งอกออกมาที่นิดเดียวอะตอนนี้ต้นสูงแล้วนะคะจะมาขยายแล้วตอนเนี้ย ค่ะ ก็พอดีมีลูกค้าสั่งด้วยแล้วจะขยายสักประมาณ2 อาทิตย์อะให้รากแก้วเขาแตกอีกนิดนึงแล้วก็จะ นำส่งนะคะ ก็ดูเห็นได้ชัดเลยของที่อยู่ในร่มแต่รู้สึกว่าดอกที่ออกเนี่ยเขาชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะเพื่อนๆลองเปลี่ยนดูดิลองเอาไว้ที่ร่มๆกันดูค่ะเนี่ยเห็นไหมคะดอกที่ออกที่แทงออกมาอย่างเงี้ยคือมองแล้วก็ชอบแบบ เนี่ยคุณตรงนี้จะเป็นแบบต้นไม้หมดเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นต้นไม้แบบร่มเย็นอะค่ะ เห็นไหมคะก็เดี๋ยวเรามาคัดกันนะคะเพื่อนๆก็มองต้นเขาไปก่อน เดี๋ยวนะคะ สวยงามมากค่ะ เรามองว่าอยู่ในร่มใบก็สวยกว่าแต่มันก็สวยคนละแบบอะคุณ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะขยายกอดูใบสวยมาก ค่ะเดี๋ยวเรามาแยกกอกันเนาะ ก็ เพื่อนๆอันถ้าใคร ไม่ยกออกมาแยกทั้งกอก็คือเสียมต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะไม่ทำลายรากแก้วของเขาด้วยค่ะ เราก็เอาไปที่โคนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะเอาไปใกล้ลำต้นเลยนะคะ เห็นการวางเสียมไหมคะติดไปที่ตั้มลำก้นเลยแล้วก็ตัดเข้ามาเดี๋ยวปรับกล้องให้ใหม่อีกนิดนึง ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วางเสียมเนี่ยไปติดลำต้นเลยค่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แซะลงไปแบบนี้เห็นนะคะเสียงดังแก๊กเลยก็คือเขาหลุดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะแล้วต้นไม้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็ดึงออกมาเลยค่ะจากคลิปหนึ่งนะคะค่ะ ทีนี้เราได้แล้วนะคะมีรากติดแล้ว ค่ะจากคลิปหนึ่งงอกแค่นี้เองอ่ะเพื่อนๆดูไวมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปดูว่ากี่เดือนนะคะได้สูงขนาดนี้ ค่ะ ขยายพันธุ์ก็ใส่ลงกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวให้รากแก้วเขาติด เยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยส่งให้ลูกค้า ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากบัลลังก์เงินค่ะ ก็รากที่แยกอย่างนี้แล้วก็กบนี่กำลังออกอีกหน่อนึงแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะคะต้องไม่ถนัด ค่ะกำลังแตกอีกหน่อนึงแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็อีกหน่อนึงอะค่ะชอบดินชื้นมากค่ะ รู้สึกว่าคือเวลาเราเลี้ยงต้นไม้อะเราจะลองดูที่ว่าตากแดดไอแดดร้อน ค่ะเจอไอแดดร้อนกับไอเย็นทั้งวันเนี่ยแบบไหนอะมัน work กว่าก็สรุปเขาชอบไอเย็นนะแล้วที่ดอกเขาได้แบบเนี้ยมาจากไอเย็นอันนั้นน่ะเลี้ยงตั้งนานนะดอกไม่ขึ้นเลยอะคุณดูดอกเขาแทงจากตรงใกล้ก้านยอดอะอันนี้ยอดอยู่แค่ตรงนี้เองนะ ค่ะแล้วอันนี้คือดอกเขาแทงมาประมาณ3ดอกนะดอกเหมือนมรกตคุณไม่มีอะไรมากความยาวก็ประมาณนิ้วชี้ขึ้นมานะคะก้านดอกจะเป็นก้านขาวๆเงี้ยอุ้มน้ำค่ะส่วนใบเงามากแต่ที่ตากแดดไม่ได้ใบเงาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแนะนำให้ตากในร่มเลยค่ะก็เพื่อนๆเข้าไปดู EP 1ได้ต้นนี้งอกยังไม่ถึงนิ้วก้อยเลยเองเดี๋ยวจะดูระยะเวลาที่ถ่ายคราวที่แล้วนะคะพอดีมีดอกก็เลยมาโชว์ให้ดู ค่ะ ก้านนวลเนียนอุ้มน้ำมากนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูลำต้นเขานะขยายพันธุ์น่ะโดยการแยกแบบเนี้ยแล้วก็ตัดป้องเนี้ยปักได้เหมือนต้นเศรษฐีวินสันน่ะ ปักป้องปักได้แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ไงคนขอซื้อเรื่อยก็เลย ไม่อยากจะถอนต้นมาตัดเขาปล่อยเขาเงี้ยให้เขาแตกหน่อเอา ค่ะ นี่นะคะใบสวยงามมากค่ะ ก็ดูนะคะแล้วก็ดอกสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะดอก ค่ะ บัลลังก์เงินออกดอก ค่ะ ค่ะหยอด ดอกจะแทงตรงใกล้ๆยอดเลยนะคะขึ้นมาประมาณ3ดอกค่ะ ค่ะแล้วก็อยู่ในกลีบนี้อันนึง ค่ะ นี่ค่ะอยู่ในนี้อันนึงกำลังแทงออกมานะคะแทงออกมาตรงก้านใบใกล้ยอดนะคะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นดอกของเขาแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะสวยงามค่ะดอกเงาลุ่มเลยค่ะ ใบ ค่ะใบสวยทุกใบเลยค่ะ รู้สึกไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะเป็นใบที่แปลกไม่เหมือนพวกบอนสีบอนอะไรต่างๆแมลงยังมากินที่ใบบ้างนะพวกหอยทากอะแต่ใบนี้นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะอาจจะเห็นตรงเนี้ยนิดนึงค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะรอ2 อาทิตย์แล้วค่อยจัดส่งให้ลูกค้าเพราะว่ารอให้รากฝอยเขางอกก่อนตอนนี้เขาก็งอกออกมาประมาณอีก2 อันละ ค่ะ รอ ค่ะ เห็นไหมคะใบสวยงามค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำพรมน้ำหน่อยดินเนี่ยเป็นดินชื้นๆร่วนๆนะแล้วก็จะมีกาบมะพร้าวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยมีกาบมะพร้าวใส่เข้าไป อุ้มความชื้นให้เขาไป ค่ะเป็นประมาณนี้ ก็สวยงามค่ะ ดอกสวยมากเลย เห็นดอกแล้วตกใจเลยไม่เคยเห็นดอกบัลลังก์เงินสักทีเนาะ ดอกสวยมากนะคะดอกขึ้นตรงก้านใบ ใบเรียงเป็นชั้นๆเลยนะคะเนี่ย สวยงามค่ะอันนี้คืออยู่ในร่มเลยนะคะได้ไอไลแดดนิดเดียวเองค่ะ นะคะสวยงามมากคือดอกของเขา ได้มา3 ดอก ค่ะดอกแซมตรงใกล้ยอดนะคะเพื่อนๆบัลลังก์เงิน นี่มาแล้วจะตัวยุ่ง ค่ะสวยงาม เห็นไหมคะสวยงามเดี๋ยวถ้าโชว์เจ้าตัวยุ่งของเรานี่ทำต้นไม้พังไปหลายต้นแล้วเจ้าตัวยุ่งของเรา <laughs> ค่ะ เห็นไหมคะ จะแตกต่างกันเยอะเราว่าไว้ที่ร่มดีกว่า อันนั้นกระถางนั้นน่ะเดี๋ยวไปดูนะคะสีจะออกเป็นเหลืองเลยอ่ะคุณ ค่ะสวยงามมากอันนี้ต้นที่ขยายพันธุ์นะคะขยายพันธุ์ก็มี2วิธีนะในความรู้สึกของเราคือถอนต้นขึ้นมาถ้าต้นแก่มากตัดป้องปักเลยแล้วก็ขยายหน่ออย่างเมื่อกี้ที่เราขยายอ่ะให้รากติดมานะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมต้นที่อยู่กับแสงแดดไอแดดอีกนิดนึงนะคะอันนี้คือขยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมส่งรอ2 อาทิตย์ ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆจะผิดกันเลย <laughs> อันนี้คือเขาจะถูกแสงตรงใกล้เสาตรงเนี้ยค่ะอันนั้นเขาอยู่ในสวนค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือถูกไอแดดมีความร้อนค่ะแต่ใบก็ยังเย็นอยู่นะเขาอุ้มน้ำของเขาใบของเขาเนี่ยค่ะ ก็ใบสวยแตกต่างกันนะคุณเป็นบัลลังก์เงินเหมือนกันนะก็คืออันเนี้ยของเขาเนี่ยเห็นไหมคะแต่ว่าเวลาตากแดดเขาจะมีจุดๆๆสีเหลืองแซมขึ้นมา ค่ะก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะเลี้ยงในที่ร่มกับเลี้ยง ข้างนอกนะคะ ก็ก้านสวยงามนะคะยาวใหญ่นะคะอันนี้ก็มีร่องรอยแมลงกินก็ให้เขากินไปเป็นอาหารไป ไม่ว่ากัน ค่ะอันนี้ก็ก้านสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากก้าน ใบก็จะสวยผิดกันแต่เราชอบที่อยู่ในร่มมากกว่านะคะ ใบสวยงามเงางามนะคะ ใบกลมนะคะกลมเรียวขึ้นมาเงี้ยแล้วปลายแหลมนะคะปลายจะแหลมแบบนี้นิดนึงถ้าใครจะหาบัลลังก์เงินมาปลูกก็มองลักษณะใบเขาแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นเส้นขึ้นมาเนี่ยค่ะส่วนสีที่ได้เขียวเลื่อมแบบนั้นก็คืออยู่ในร่มนะคะ อันนี้ไอแดดก็ไม่ได้ตากแดดมากนะแต่เขาก็จะเผชิญความไอร้อนทั้งวันนะคะ เห็นไหมคะ ก็เหมือนกันค่ะแต่อันนี้จะเป็นจุดเหลืองขึ้นมานะคะเหลืองตรงกลางๆอันนี้ใบแก่หน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบจะแก่หน่อยอันนี้เรียวอันนี้คือ ใบที่เขากำลังจะบานนะคะก็จะห่อเป็นกลมอย่างเงี้ยแล้วเขาค่อยๆผลิค่อยๆบานลงไปก็สมบูรณ์ค่ะอันนี้ยอดแต่ละยอดก็สมบูรณ์หมดนะคะแตกยอดแบบนี้นะคะ ขึ้นมาค่ะก็เวลามีดอกเขาจะแทงใกล้ๆก้านนะคะ นะคะใบสวยงามกระถางใหญ่ค่ะ ก็เขาจะออกเรียงๆเรียงๆแบบนี้นะคะ ค่ะเห็นไหมคะผิดกันเลยอ่ะ <laughs> ความเย็นตาเนี่ยเกิดขึ้นโดยผิดกันโดยชัดเจนเลยนะคะอันนี้ก็ความเงาที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือดอกเขานะคะดอกบัลลังก์เงิน ค่ะ ก็จะแทงใกล้ๆยอดนะคะ เห็นไหมคะก็โอเคสวยงามค่ะ อันนี้นี่แสงน้อยมากเลยแล้วก็โดนไอความร่มเย็นทั้งวันค่ะดูลมได้ค่ะ ก็หน่อก็จะแทงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือดอกของเขา ค่ะ ค่ะดอกนี่จะแทงจากก้านใกล้ๆยอดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะสวยงามมากดูความสวยงามของดอกอีกนิดนึงนะคะใบเงาเลื่อมเลยค่ะเห็นไหมคะ ตรงกลางมีสะท้อนสีเหลืองเลยค่ะแต่สีเหลืองไม่ได้กระจายเยอะมากเหมือนที่ไปตั้งตากแดดนะคะ อันนี้คืออยู่ในร่มเลยค่ะ ใบก็จะสวยผิดกันอันนี้จะมีความเงามากอุ้มน้ำเยอะกว่ากันนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะก็โอเคนะสวยนะให้โชคให้ลาภนะบัลลังก์เงินนะเป็นเงินเป็นกองค่ะเป็นบัลลังก์เลย ในความเชื่อนะคะก็น่าหามาปลูกกันนะคะ สวยงามมากดูเวลาลมพัดนะคะเขาจะลิ้วไปไม่หักนะคะให้ลมแรงขนาดไหนไม่หักเขาจะโง้งไปตามลมของเขานะคะหักยากค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนกนะทริปนี้เราชมดอกกันนะคนที่ไม่เคยเห็นดอกบัลลังก์เงินก็ได้มา3ดอกคลิปนี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็บัลลังก์เงินน่าหามาปลูกนะคะ เป็นรูปทรงกลมเรียวขึ้นมาเลยค่ะ เรียวขึ้นมาปลายแหลมเปี้ยวเลยค่ะเนี่ย ปลายแหลมแล้วก็จะงอนิดนึงนะคะ สังเกตดูปลายเขาจะงอนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเนี่ย พอเกือบทุกใบเลยค่ะ ปลายจะงอง้มเข้าไปเนี่ยค่ะ ปลายก็มีเสน่ห์อีกแบบนึงนะคะ บัลลังก์เงิน ค่ะ โอเคนะคะ ก็ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครจะชอบเอาไปตากแดดหรืออยู่ในที่ร่มก็ มีลักษณะสีที่เหลื่อมกันออกไปนะคะ ก็เลือกเอาว่าเราอยากจะชมลักษณะสีสันใบแบบไหนนะคะ มีได้2แบบ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ